อยากรวยให้เริ่มต้นทำสิ่งนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิตอยู่กับโค้ชนุชมั่งคั่งค่ะ วันนี้ใครอยากรวยบ้างคะ <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เราอยากรวยนะ แต่วันนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นความรวยยังไงดีนะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนเริ่มต้นขยายใจก่อนค่ะ แล้วเราจะขยายใจยังไงล่ะ ที่จะทำให้เรามั่งคั่งร่ำรวยเนาะ นั่นคือในเรื่องของการสำนึกรู้คุณหรือว่าขอบคุณค่ะ ต้องบอกเลยค่ะ หลายๆคนค่ะ เกิดมาเนาะ ไม่ได้เกิดมาร่ำรวย เกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ยากจนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเขาอาจจะเกิดการเปรียบเทียบ แล้วก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจกับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ตัวเองมีอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรายังคิดอย่างนี้ยังน้อยเนื้อต่ำใจค่ะ วันนี้เราไม่สามารถที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้ ดังนั้นเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการขยายใจภายในของเราก่อนนะคะ ด้วยการสำนึกรู้คุณขอบคุณในสิ่งที่เรามีก่อน แม้ในวันนี้ค่ะ เราจะยังไม่ได้มีมากพอไม่ได้มี แต่คุณก็ต้องสำนึกรู้คุณให้ได้ก่อนในสิ่งที่มีค่ะ เพราะอะไร ถ้าวันนี้ค่ะ คุณยังไม่สามารถจะสำนึกรู้คุณหรือว่าขอบคุณสิ่งที่คุณมีได้แสดงว่าข้างในคุณขาดแคลนมากๆ เมื่อคุณสำนึกรู้คุณไม่ได้ คุณจะไม่สามารถที่จะมีเพิ่มได้มากกว่านั้น ดังนั้นนะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนนะคะ อยากมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้คุณเริ่มขยายใจภายในก่อน ด้วยการสำนึกรู้คุณขอบคุณเป็นการเชื่อมต่อด้วยนะคะ ทุกคนเป็นการเชื่อมต่อแล้วก็เปิดท่อจักรวาลนะคะ เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ครูโค้ชทั่วไปบนโลกออนไลน์ก็บอกว่าวันนี้เราต้องสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามีถูกต้องเลยค่ะทุกคน เพราะอะไรก็ตามนะคะ ยิ่งเราเห็นคุณค่า ในสิ่งที่เรามีค่ะ สิ่งนั้นมันจะยิ่งขยายเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นและก็มากขึ้นการขอบคุณนะคะ เราสามารถขอบคุณได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้หรือคน หรือตอนนี้ค่ะตัวคนนุชเองนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะนี่มีต้นไม้ สดชื่นเนี่ยโค้ชนุชก็ขอบคุณได้ค่ะ ขอบคุณนะที่ทำให้โค้ชนุชนั้นได้มาอยู่ตรงจุดนี้เนาะได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่สดชื่นนะ ขอบคุณต้นไม้นะที่ทำให้ฉันรู้สึกสดชื่นแจ่มใสและมีพลังนะ เนี่ยค่ะทุกคนต้องบอกเลยในเรื่องของการสำนึกรู้คุณขอบคุณค่ะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อต้องหาเนาะแต่วันนี้ เราต้องฝึก <laughs> เราต้องฝึกนะคะ ช่วงแรกสำหรับใครก็ตามเนาะที่คุณค่อนข้างที่จะคิดลบ แล้วก็รู้สึกขาดแคลนอยู่ภายในอ่ะ มันอาจจะยากแต่คุณต้องฝึกค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เริ่มต้นจากจุดนี้ค่ะ มันก็ยากที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ วันนี้ฝากไว้ค่ะ ใครอยากมั่งคั่งร่ำรวย เริ่มต้นขยายใจภายในสำนึกรู้คุณขอบคุณ ทุกสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะใครอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ มาติดตามได้ที่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิต และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นคือช่องทาง YouTube สามารถที่จะไปกดติดตามกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะโค้ชนุชไปก่อนนะคะ ทุกคนและมาพบกันในคลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ